หน่วยบ้านแสนสุข สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูแก้มนะคะ ในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ วันนี้คุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับความหมายและประโยชน์ของบ้านนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นครูแก้มมีเพลงให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ชื่อเพลงว่าบ้านฉันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงที่ครูแก้มให้ฟังนะคะ คือเพลงบ้านฉันนั่นเองเด็กๆสนุกไหมคะ ใครเต้นตามบ้างเอ่ยวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความหมายแล้วก็ประโยชน์ของบ้านนะคะ ความหมายของบ้านนะคะ บ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นที่พักผ่อนนะคะ บ้านคือสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอยู่ร่วมกัน ภายในบ้านก็จะมีห้องต่างๆมากมายเลยนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ อย่างเช่น ห้องนอน ห้องนอนมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ มีไว้นอนหลับนะคะมีไว้นอนหลับพักผ่อนนั่นเอง ในตัวห้องนอนเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีหมอน มีผ้าห่มบ้านใครมีมุ้ง หรือว่ามีเตียงนอนก็ได้นะคะ ภายในห้องแต่ละห้องเนี่ยจะมีเครื่องใช้ที่แตกต่างออกไปนะคะ ตามประโยชน์ของการใช้งานนั่นเองค่ะ ทุกคนในบ้านเนี่ยมีหน้าที่รักษาความสะอาดนะคะของบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำให้บ้านเนี่ยน่าอยู่น่าใสมากเลย ถ้าสมมุติเด็กๆเอาสีหรือดินสอไปขีดเขียนบนข้างฝาได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะจะทำให้ทำไมเอ่ย บ้านไม่น่าอยู่ แถมเลอะเทอะอีกด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเป็นประโยชน์ของบ้านนะคะ บ้านจะเป็นที่พักอาศัยให้เด็กๆเนี่ยได้พักผ่อน เมื่อเด็กๆกลับมาจากโรงเรียน หรือว่ากลับมาจากวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านนะคะ เด็กๆก็จะต้องไปทำไมเอ่ย อาบน้ำ เด็กๆจะอาบน้ำที่ไหนคะ ที่บ้านของตัวเอง ในบ้านของตัวเองก็จะมีห้องน้ำนั่นเองนะคะ ส่วนบ้านเนี่ยจะมีประโยชน์ก็คือจะช่วยป้องกันแสงแดด เพื่อไม่ให้ทำไมคะ เพื่อไม่ให้เราร้อน ไม่ให้เราแบบแสบผิวกับแดดนะคะ ป้องกันลม เพราะว่าทำไมคะ เวลาลมมาแรงๆเนี่ยจะมีฝุ่นมีละอองนะคะทำให้เข้าตาแสบตานะคะ ดังนั้นบ้านก็จะช่วยป้องกันเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งฝนค่ะ ป้องกันฝนทำไมเอ่ย ไม่ให้เราเปียกนั่นเองนะคะ และอีกอย่างนะคะ บ้านก็จะช่วยป้องกันเกี่ยวกับอันตรายจากสิ่งรอบบ้านนั่นเองนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆนะคะ เมื่อเด็กๆเจออันตรายนอกบ้านนะคะ อย่างเช่นอะไรเอ่ย งู ตะขาบ สัตว์อันตรายที่มีพิษทั้งหลายนะคะ ถ้าเด็กๆเจอเนี่ยครูแก้มแนะนำให้รีบเข้าบ้านเลยนะคะ ดังนั้นที่ครูแก้มพูดมานะคะ ที่บอกว่าป้องกันแดด ป้องกันลม ป้องกันฝน รวมถึงสัตว์อันตรายต่างๆนะคะ นั่นคือประโยชน์ของบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เกี่ยวกับความหมายและประโยชน์ของบ้านนะคะ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแก้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในวันพรุ่งนี้เด็กๆจะมาเรียนเรื่องอะไร เด็กๆติดตามนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนแบบนี้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ